สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอาบัง B หนึ่งนะครับ ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างนะครับไม่ได้ ลงคลิปนะครับ วันนี้มา ชม พามาชมต้นยางนะครับ ที่โดนยาฆ่าหญ้านะครับนี่โดนยาฆ่าหญ้าใบมันเรียวอย่างนี้นะครับ แล้วก็ ดูนะครับวิธีการปลูกที่ผิดวิธีนะครับ มาดูการปลูกที่ผิดวิธีนะครับ นี่ครับดินฝั่งนี้ยังสูงอยู่นะครับ นี่ครับ นี่คือ รากฝอยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับ นี่คือรากที่จะต้องหากินนะครับ ตรงนี้รากแก้วนะครับ ดูนะครับ ฝังดินแค่ปลายรากอย่างนี้นะครับอยู่มันทนนะครับไม่ตายอยู่รอดมาได้ยังไงนะครับ โอ้โห สุดยอดมากเลยนะครับโอ้โหคนปลูกนี่ฝีมือมาก ปลูกได้ดีมากนะครับไม่ตายนะครับ โอ้ ดูนะครับ เห็นกันชัดๆเลยนะครับ นี่ความทนทานของยางพารานะครับ นี่เราฝัง ดูนะครับฝังอย่างนี้ ยังไม่ตายนะครับแต่ถ้าฝัง มาถึงตานี้นะครับ ตายนะครับ เพราะว่ามันหายใจไม่ออกนะครับ ดูรากฝอยนะครับ นี่ติดแค่ ก้นถุงนิดเดียวนะครับ ดูนะครับโอ้โห นี่นะครับ นี่ดินยังยุบอยู่นะครับ โอ้โห ดูนะครับ เอ้ยรอดตอนแรงๆนี่รอดมาได้ไงนะครับดูนะครับ โอ้โห ดูนะครับ อือหือ ชำนาญมากเลยนะครับฝีมือครับ โอ้โห โอ้ยนึกแล้วสงสารต้นยางจริงนะครับนี่ครับ ดูที่มันโดนยานะครับนี่มันแตก ยอดใหม่มาแล้วครับเดี๋ยว ปิด ยอดเก่าให้เจ้าของมันหน่อยนะครับ โอ้โห นี่มันรอดมาได้ไงนะครับ ดูนะครับดินยังเป็นโพรงอยู่นะครับ นี่กดลงไปยุบเลยนะครับ โอ้โห นี่ครับ ไม่ควรปลูกนะครับอย่างนี้นะครับ นี่ เสียดายนะครับ ดูต้นกล้ามาก็น่าจะสมบูรณ์นะครับ นี่ถ้าต้นกล้าไม่สมบูรณ์นะครับ ต้นยางนี้ตายไปนานแล้วนะครับ ดูการฝังนะครับดินยังสูงกว่านี้เยอะนะครับถ้าถ้าขุดพังทลายดินนี้ลงมานะครับ มันก็น่าจะเสมอพอดีนะครับ กับต้นยางนะครับ โอ้โห นี่นะครับเดี๋ยวผมต้อง ช่วยต้นยางหน่อยนะครับ ราก ที่หากินนะครับจมูกมัน รากนี้รากฝอยไม่ได้หาอาหารอะไรเลยนะครับดูครับ นี่ มีแต่ชั้นล่างนะครับรากชั้นล่างอย่างเดียวนะครับ เดี๋ยวต้อง พังลงมานะครับ พังดินลงมานะครับกลบ สงสารมันนะครับ อือ นี่ตอนฤดูแล้ง มันรอดมาก็ดีแล้วนะครับ ใช้นิ้วใช้มือลาก มัน เอาไม่ออกนะครับดินนี่นะครับ ต้อง ใช้มืออีกข้างหนึ่งถือกล้องนะครับ มันจะสั่นๆหน่อยนะครับ โทรศัพท์มันจะแกว่งนะครับ อาจจะมองไม่ชัดก็ขออภัยด้วยนะครับ ครับ นี่ สงสารมันนะครับ โอ้โห คนปลูกฝีมือนะครับ นี่ถ้าไม่มีฝีมือต้นยางนี่ตายไปนานแล้วนะครับ นี่ต้อง กลบให้หน่อยนะครับ โอ้ย ดิน มันโดนฝนเริ่มร่วนซุยด้วยนะครับโอ้ อย่างนี้ต้นยางขึ้นสวยเลยนะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ ยังเหลืออีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวต้องให้ถึง ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือราก ที่มันจะยึดนาดินแล้วก็หากินนะครับ เดี๋ยวต้องเอาดิน ข้างๆที่ร่วนซุยนะครับเอาเข้ามานะครับ ต้องใช้ไม้นะครับ แทงลงมานะครับ นะครับ ถึงแล้วนะครับ ตรงนี้ด้านนี้เป็น ด้านขึ้นเขานะครับ ด้านนี้ เป็นด้านลงเขานะครับตรงนี้ เวลาฝนตกมานะครับเราต้องทำด้านนี้ให้เป็นแอ่งไว้นะครับน้ำมันจะได้ อ่า ซึมอยู่ข้างในนี้นะครับน้ำมันจะขังอยู่ในนี้ต้นยางมันจะได้ กินน้ำดีๆหน่อยนะครับ มันจะเติบโตเร็วนะครับ นี่ไม่มีจอบนะครับถ้ามีจอบเรา ขุดออกให้มันกว้างขึ้นหน่อยนะครับ เพื่อที่รากฝอยต้นยางจะได้เดินเร็วนะครับ นะครับ ใช้ได้แล้วนะครับ นี้เพื่อให้รากมัน ดูนะครับต้นยางมาสมบูรณ์แล้วครับถ้าไม่สมบูรณ์ ตายไปนานแล้วนะครับ นี่ครับต้องกดดินให้แน่นหน่อยนะครับ เดี๋ยวเวลาฝนตกมันจะยุบครับ มันยุบโอกาสต้นยางตายมีเยอะนะครับ ต้องเอาดินมากลบอีกนะครับ ดินไม่พอนะครับเอาใช้มือใช้ไม้นะครับไม่ได้ มีจอบมีอะไรนะครับเพราะว่าเรา มาตัด หญ้านะครับ เจออย่างนี้ก็ต้องช่วยมันนะครับต้องสงสารมันด้วยนะครับเรา ทำมาหากินกับต้นไม้เราก็ต้อง สงสารเมตตามันเหมือนกันนะครับ ไม่งั้นมันก็ไม่โตนะครับ เหมือนเราเราไม่ได้กินนมกินข้าวเราก็ไม่โตนะครับ นี่ ต้นยางต้นไม้ก็เช่นเดียวกันกับเรานะมันต้องกินอาหารนะครับ ไม่ควรปลูกนะครับอย่างนี้โอ้โหสงสารต้นไม้นะครับ เดี๋ยวฝนตกลงมามันน้ำมันจะ ขังข้างในนี้นะครับ ราก ตรงนี้จะได้ออกมาหากินนะครับ ตอนนี้รากมันแห้งเหี่ยวไปหมดแล้วนะครับไม่มีรากนะครับ เดี๋ยวมัน จะสมบูรณ์เองนะครับ เดี๋ยว เอา เศษหญ้าสร้างความชุ่มชื้นให้ชุ่มชื้นให้มันหน่อยนะครับ มันจะได้ออกรากเร็วนะครับ หญ้าก็จะไม่ รกโคนต้นมันนะครับ เพื่อ ช่วยมันนะครับ มันจะชื้นดีนะครับหญ้าพวกนี้ เมื่อมันชื้นมันเกิดความชื้นมัน รากมันจะได้เดินเร็วนะครับ ต้องมา เอาหญ้าช่วยนะครับ กลบไว้นะครับไม่ต้องไปกลัวว่า ปลวกมันกินหรอกครับ มันจะมากินหญ้านี่แหละครับ ต้นยางมันไม่กินหรอกครับ อืมจับเรียบร้อยนะครับ อืม สวยแล้วครับท่านผู้ชมครับ อืม ยาง ยอดกำลังเดินพอดีเลยนะครับนี่นะครับ วันนี้น้ำยางออกมาซึมมาติดนะครับ เนี่ยครับเวลาพ่นยาฆ่าหญ้าก็พยายามอย่าให้โดนต้นยางนะครับมันจะเป็นเรียวไผ่อย่างนี้นะครับ บางต้นมันจะ ติดเชื้อราแล้วก็ซึมมา ลำไส้ จนถึงโคนต้นนะครับ ถ้ามันติดเชื้อรานะครับ ตัดเลยนะครับพยายามตัด ตัดตัดจนมันหมด นะครับ แล้วก็ปล่อยมันจะแตก ยอดออกใหม่ออกมาเองนะครับ ยอดมันจะเดินมาเองนะครับ ยอดใหม่มันจะออกมา ไม่งั้นถ้าเราไม่ตัดทิ้งนะครับ มันจะตายทั้งต้นนะครับ ต้นโตก็ตายนะครับ นะครับสำหรับคลิปนี้ขอแนะนำท่านผู้ชมไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ